สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อมก็จะมาสอนทำที่วางโทรศัพท์จากกระดาษลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นรูปทรงตัว เอ ค่ะ ซึ่งจะวางได้สองแบบเลยนะคะ จะวางแนวนอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะวางสองทางพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย วิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการตัดกระดาษลังมาสองชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นแรกจะมีความกว้างอยู่ที่แปดเซนติเมตร ยาว ยี่สิบสองเซนติเมตรค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ กว้างห้าเซนติเมตร ยาว สิบสี่เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำชิ้นที่หนึ่งกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการวัดแบ่งครึ่งกลางทางยาวนะคะ ของ ยี่สิบสองเซนติเมตร นั่นก็คือ สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กจุดกึ่งกลางไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วขีดเป็นเส้นตรงลงมานะคะ นี่ค่ะยอมก็ได้เตรียมไว้แล้วเป็นบางส่วนนะคะ เสร็จแล้ววัดออกจากเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ ข้างละหกเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดเป็นช่องนะคะ โดยวัดเข้ามาจากขอบฝั่งละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ทำการติ๊กไว้ค่ะ ตรงกลางเราก็ขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการวัดให้เป็นช่องค่ะ นี่นะคะ ซึ่งพี่ออมก็ได้ทำการวาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องก็จะกว้างเท่ากับความหนาของลังเลยค่ะ และอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ ตัดตามช่องที่เราวาดไว้ได้เลย ส่วนคัตเตอร์ที่ใช้นะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้ใบมีดคมนิดนึงนะคะ เส้นของเราจะได้เรียบๆค่ะ แล้วก็ตัดง่ายขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนื่องจากกระดาษลังค่อนข้างจะหนานะคะ ตัวนี้พี่อ้อมจะตัดทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่ค่ะ จะได้ขาดง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ตัดตามรอยเลย นี่นะคะ แล้วก็เจาะกระดาษด้านในออกไปแบบนี้เลย เราก็จะได้กับช่องแบบนี้แล้วนะคะ และอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มความสวยงามโดยการติดกระดาษสีเข้าไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาดลวดลายที่เก๋ไก๋เข้าไปก็ได้ค่ะ ที่วางโทรศัพท์ของเราก็จะได้ดูสวยงามเก๋ไก๋เพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กระดาษที่อยู่ด้านในเราก็ดันออกไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นแบ่งครึ่งกลางตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์กรีดเบาๆนะคะ ให้กระดาษขาดเฉพาะชั้นแรกก็พอค่ะ เพื่อที่เราจะพับขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้การพับง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็จัดให้ได้ทรงแบบนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆตัว เอ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำชิ้นที่สองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะวัดจากขอบขึ้นมานะคะ สองเซนติเมตร สองจุดค่ะ นี่นะคะ จุดแรก สองเซนติเมตร แล้วก็ติ๊กไว้ค่ะ จุดที่สองก็วัดต่อออกมาอีก สองเซนติเมตร แล้วก็ติ๊กไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงทั้งสองจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่อมก็ได้ขีดไว้แล้วเป็นบางส่วนนะคะ และอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วัดจากขอบขึ้นมาสองเซนติเมตรสองจุดเลยนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยทั้งสองจุดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกรีดเส้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ ด้วยคัตเตอร์ค่ะ กรีดแค่เบาๆเท่านั้นนะคะ จุดนี้เราก็จะทำการพับขึ้นมาให้ตั้งฉากค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการกรีดทั้งสองฝั่งเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำชิ้นที่สองนะคะ ประกอบเข้าไปกับชิ้นที่หนึ่งค่ะ โดยจะใส่เข้าไปตรงช่องที่เราเจาะไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ตรงช่องก็จะให้อยู่ตรงจุดเส้นที่สองนะคะ ด้านในค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำการติดกาวเข้าไปก่อนแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จับไว้นะคะ รอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกาวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ เราจะขยับมาให้ตรงจุดที่เราขีดไว้นะคะ แล้วติดกาวเข้าไปตรงเส้นที่เราขีดไว้เลย แล้วจับรอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายฝั่งนี้นะคะ เราก็จะทำการพับขึ้นมาตรงเส้นที่เรากรีดไว้เลยนะคะ พับขึ้นมาเสร็จแล้วก็ทำการติดกาวเข้าไปตรงเส้นที่เราขีดไว้เลย แล้วพับขึ้นมาให้ตั้งฉากแบบนี้ค่ะ รอจนกว่ากาวจะแห้งนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พับขึ้นมาให้ตั้งฉาก เสร็จแล้วก็ติดกาวเข้าไปตรงเส้นที่เราขีดไว้ค่ะ แล้วพับขึ้นมาให้ตั้งฉากนะคะ จับรอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่วางโทรศัพท์รูปตัว เอ จากลังกระดาษสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวางโทรศัพท์ได้สองแบบสองฝั่งเลยค่ะ นี่นะคะแบบนี้เลย หรือจะวางสองเครื่องพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ แถมวิธีการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ